สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มเสเดนพี่น้องจ๋าวันนี้พามาตามติดตัวเลขอาจารย์เนี่ยบุรีรัมย์เด้อค่ะ ผู้เพิ่นฝันแม่น ถึงสูตรหวยถึงความฝันแม่นเนาะพี่น้องจ๋ามื้อนี้อัน สาวบ้านนามาตามความฝันค่ะ อาจารย์เนี่ยโทรมา ฝันแล้วฝันแล้วมาเด้อสาวบ้านนาฝันดีหลายว่าซั่นว่ากะสิมาตามติดว่า อาจารย์เพิ่นฝันหยังเนาะแต่ว่ากะ ย้ำเด้อค่ะเด้อเป็นแค่แนวทางจ้าสำหรับความฝันอาจารย์ก็ได้แต่สูงวดอาจารย์ฝันกะผู้ตีเป็นมันกระถือเด้อค่ะ จังงวด012อันพระราชีฝันเห็นพระราชินีล้อเก่านั่น กะ012ผู้บันทึก3ตัวตรงก็มีเนาะพี่น้องจ้าสำหรับตัวเลขของอาจารย์เนี่ยบุรีรัมย์ยังย้ำคือเก่าเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ สาบนากันนำมาเป็นแค่แนวทางซื่อๆสำหรับสูตรหวยก็คือกันจ้า อาจารย์โทรหาก็เลยได้เดินทางมาหาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เข้าไปฟังว่าอาจารย์ฝันว่าจังใด ผู้ใดท่านได้เห็นสูตรหวยของอาจารย์ก็สิได้ให้เบิ่งอีกรอบเนาะค่ะสำหรับตัวเลขสูตรหวยอาจารย์งวดเมื่อกี้นี่หลุดเด้อพี่น้องจ๋าจับคู่บ่เข้าแต่เลขวิ่งยังเดินดีอยู่บ่เซาพี่น้องค่ะ ฝันกะของอาจารย์ก็ให้แปลเอาเด้อถ้าฝันน่ะได้เป็นตัวก็ค่อยว่าจังหนึงแต่ว่าเวลาอาจารย์ฝันอาจารย์สิฝันได้สิ่งได้ของประมาณนี้นะจ๊ะแต่ผู้แปลเป็นก็สิได้เด้อพี่น้องจ๋าเอ้าค่ะบ่เว้าหลายใหญ่หางไปตามติดตัวเลขจากอาจารย์เนี่ยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
10ฮานอยพร้อม
คนถามหาหวยลาวหลายเตี่ย
เออ
โอ้ยเขาอีหลีเนาะเอาสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีจ้า
ครับครับผมครับครับครับ
ฟังได้ว่าฝันดีฝันเด็ดฝันดังเตี่ยเอาสู้ฟังในเปียง
ความฝันมันจำบ่ได้อยู่
นี่
<laughs> ลืม
คือว่าฝันดีฝันเด็ดฝันดังเถี่ยสันดอก
เออเนี่ยมืออยู่แล้วค่อยไกลๆมือค่อยมาเอาอีก
อันจำบ่ได้ตีความฝันเนี่ยคือว่าฝันแล้วแต่ว่าจำบ่ได้เลยติ
ไว้มันเมาจำบ่ได้แล้วเจ้า
จำความฝันบ่ได้
เออนี่เอา
โอ้ยตาย
เฮ้ย นี่ละ
เอาของมาให้ฝันว่าได้สิ่งได้ของแต่ว่าฝันบ่ได้ว่าได้หยังค่ะ
เออ ครับ เออ
อาจารย์เพิ่นฝันแต่ว่าฝันว่าได้สิ่งได้ของสาบนากสิติว่าเลขเขาเร็วเด้พี่น้อง
นั่นละ
เพราะว่า
ฟันอยู่เขาของมาให้ละความหมาย
แต่ว่าฝันจำบ่ได้ว่าเขาเอาหยังมาให้แต่ว่าได้สิ่งได้ของคนเอาของมาให้อยู่บ้าน
เออได้ของ ครับครับครับเอามาให้ผมอยู่บ้านนี่ละ
โอ้ย แต่ว่าอาจารย์เพิ่นฝันแม่นเด้ค่ะทุกครั้งที่ฝันกะ ผู้ตีเป็นเพิ่นก็ได้เด้อาจารย์
แม่น
งวดว่างหันฝันว่าสร้างอะไรละคุ้มผู้เพิ่นตีเป็นก็ 9596 เพิ่นก็ได้อันนั้นก็บุญเพิ่นเนาะอาจารย์เนาะก็จักสิว่าจังใด
เออ 96 เออบุญเพิ่นเออ
แต่ว่ากะสำหรับตัวเลขอาจารย์กะเดินดีอยู่บ่เซาล่ะว่าหันแต่ว่าหันหลุดเด้อพี่น้องจ๋า
ครับครับ ครับครับรถมันออก196กับ02
เนาะ แต่ว่ากะเข้าแต่เลขวิ่ง
เออใช่เรียกเวียนบ่
เลขวิ่งเดินดีอยู่บ่เซาคือเก่านั่นล่ะสำหรับเลขอาจารย์ก็ได้
ครับครับ ครับครับ
ผู้ใดมักกะจัดเอาแต่ว่าเลขงวดนี้สิเล่นยากก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับนี่ตามนี่ละตามนี่เลยตามที่ผมเฮ็ดไว้นี่
บ่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ
บ่
ตัวเลขก็คือเก่าอยู่คือเก่า
คือเก่าผมเฮ็ด
อาจารย์มักตัวใดงวดนี้งวดวันที่16มิถุนายน2565นี่
ก็มัก31แหละเอ้าผมบอกที่ซื้อเสียแหละ
31 ถ้ามันออกจังซี่มันสิมา31ติ
ครับ ครับครับ
แต่ว่าเลขอาจารย์งวดนี้มันน้อยตัวเด้อ
ครับ
เพราะว่า คือยังกลับให้พร้อมเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
งวดวันที่16มิถุนายน2565สำหรับตัวเลขอาจารย์เนี่ยบุรีรัมย์เด้อพี่น้องจ๋าให้อาจารย์จับให้อีกก่อน
อืม
เด่นมี7มี0มี3ผู้ที่ บ่ได้เบิ่งคลิปที่สาบานาเคยลงไปแล้วล่ะค่ะ เด่นเด้อค่ะเด้อมี7มี0มี3แต่วิ่งอาจารย์จับให้0กับ3
ครับ
จับคู่ให้ก็คือ30 07 31 02
ผมมักสามนะเอา
32แล้วก็03
ถ้า ถ้าสีแรงก็เอาสามนะ
อาจารย์มัก3เตี่ย
ครับครับครับ
อ๋ออาจารย์มัก3เพราะว่าบางช่วงแล้วอาจารย์จับให้แต่เลข3เนาะ
ครับ
07ก็คู่เดียวแล้วก็02แต่ว่า3ตัวนี่อาจารย์จับให้031 723
นั่นละตามนั้น
โอ้อาจารย์มักหลัก3ค่ะกะ3นี่ก็มีแต่3เนี่ยที่อาจารย์จับให้แต่ว่า งวดนี้น้อยหางอาจารย์กลับพร้อมมี3003
ครับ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 
มันมาตรงเลขดังแท้อาจารย์
จากแล้วจะประมาณเนี่ย
อีหลีเด้ค่ะ0330ก็ว่า บ่มีว่าซั่น ดังคู่วัด3003 07นี่ก็ตรงก็เลขดัง
<laughs> ตามนั้นละ
อายุล็อก
110
10แม่นจ้ะแต่กับผู้ใดหาซื้อได้ก็ไปหาซับสวยลอตเตอรี่ไว้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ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 ผม
เป็นจังไดมา
อุ้ยมากันนอนอยู่พุ่นละเอาไปเลี้ยงซอยเนี่ย
โอ้ยหลายตัวกระโดด
ก็ทั้งวันนี่
เฮ็ดมันในเปียงมีคนมาขอไปเลี้ยงไปคือโปรโมทให้อยู่
มีอยู่
มี7ตัวนี่ออกไปจากตัวแล้ว
มาท่านมือตาก็ละมือตาเขามาท่านเอาดอก
ท่านในมื้อตาท่านในเซานมเนาะซื้อนมมาให้มันกินบ่ล่ะเลี้ยตุนมัน
บ่นมแมวก็พอ
ลูกมันหลาย เอาลูกมันหลายเนาะก็สิเห็นนมแม่มันจนอันนี้เห็นตัว อันทั้งลาวทั้งเงินห้าน้อยนี่สายใหม่เด้เจ้
นี่ห้าน้อยก็เฮ็ดเอาไว้ทาพร้อมนี่เฮ็ดไว้ทาก็พร้อม
มี โทรศัพท์จนสายใหม่จนโทรมาก็บ่ติดค่ะสาบนาโทรมาหาก็บ่ติด
มันเป็นเบิดให้บักไก่เอาไปเฮ็ดทุกคน
เพราะว่าคนโทรมาหลายเนี่ยค่ะอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้พักผ่อนเด้อค่ะบ่โทรก็เบิ่งแต่คลิปเอาก็ได้แล้วก็ถ้าแม่นอันนี้อาจารย์เพิ่นก็ยิงไปให้หลายอยู่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ยิงไล่กลุ่มไปเลยบักไก่เฮ็ดไล่กลุ่มไปให้เลยบอกคนแล้ว
ส่วนมากสิเป็นไลน์กลุ่มแม่นบ่
ไล่กลุ่มส่วนมากไล่กลุ่ม
อาจารย์เพิ่นเฮ็ดให้ไลน์กลุ่มเด้อค่ะบ่ต้องโทรก็ได้เพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็ลางเที่ยก็บ่ว่างเนาะอาจารย์เนาะ
บอกให้ไล่กลุ่มบักไก่โทรศัพท์มันหมดแบตให้มันไปชาร์จแล้วก็ให้ส่งไล่กลุ่มไป
ให้เขาเฮ็ดให้เลย ยิงกลุ่มนั่นล่ะเพราะว่าเที่ยเดียวคนมันหลายเนาะ
ครับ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 
แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ถ้าเพิ่นฝันหยังเพิ่นก็สิเว้าสู่ฟังจังซี่ล่ะค่ะเพราะว่า
ครับครับครับ
พี่น้องแฟนช่อง FC น่ะเพิ่นรอฟังความฝัน
ครับ
ว่าอาจารย์ฝันแม่น
ครับครับ ครับ
งวดว่างหันกันเขาก็ตีได้ผู้ลางคนก็ตีได้ก็งวดก้อนพุ่นเขาก็ตีได้เขาก็ได้
เออนั่นแหละเออ
ผู้ลางคนก็นำหวยสูตรแต่งวดนี้ฝันแล้วฝันดีคือเก่ามีแต่คนเอาของมาให้
เออตามนั้นนะ
ก็คิดว่าเลขเขาสิเข้าแล้วล่ะค่ะแต่สิเข้าตัวใดก็ใส่จารณญาณเอาเนาะอาจารย์เนาะ
เออครับครับครับผมครับ
เพราะว่าเลขมันก็บ่หลายหางงวดนี้เลขบ่หลายหางเด้อค่ะเด้ออาจารย์เป็นให้บ่หลายหางไปพิจารณาเอา มื้อนี้ก็สิบ่พาไปเบิ่งหมาดอก ให้มันมื้นตาอีกก่อนเดี๋ยวค่อยสิพาไปเบิ่งผู้เพิ่นฮักสัตว์แม่อาจารย์แม่นค่ะเพิ่นก็ว่า
เออแมนแมนแมน เพิ่นก็โอนตังมาให้ซื้อนั่นน่ะเออไม่ใช่ตายอยู่ญี่ปุ่นพุ่นเนาะ
พุ่นน่ะเห็นบ่ผู้เพิ่นใจดี ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะอาจารย์เนาะ
อืมเออเออนั่นล่ะนั่นล่ะ
ที่เพิ่นฮักหมาเพิ่นสิส่งหัวอาหารหาหมามาให้ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเพื่อว่าหมามันหลายตัวอาจารย์เลี้ยงหลาย
ครับอืม
จับเฮ็ดหมันแน่จับฉีดยาแน่ เจ้าของอดกะยาว่าซั่นว่าแตมาบ่อดพะนะโอ้เงึดไหลก็บ่มีคำสิบอกกับอาจารย์ด้วยกันล่ะค่ะแต่ว่างวดนี้ก็คือเก่าย้ำตัวเลขเหมือนเดิมบ่มีการเปลี่ยนแปลง
ว่าจะมาได้กิน เออครับ เก้า เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงเออเฮ็ดแล้วเฮ็ดเลย
จ้ะแต่ว่าถ้าสิเรียนอาจารย์มัก3เด้องวดนี้
อืม
มัก3แต่ศูนย์มันก็สิมาคือเก่าล่ะ
ครับครับนั่นละ3กับ0นั่นละ
3กับ0เพราะว่า0กับฟังว่า
อืม
ไปลอตเตอรี่แผงใด0ก็เบิดแผงได้อาจารย์
เออนั่นละนั่นละ3กับ0ถ้าจะวิ่งมีสามมีสองมีสอง สองหางนั่นละตัดเสือเอา
แต่ว่าถ้าเลขมันเด่น3ตัวก็มี703 คือมันสิมากันทั้ง3ตัวบุ
เออ ก็นั่นเราบ่เป็นยังไง
อันนี้ก็เบิ่งเอาเนาะ
ครับครับครับ
พิจารณาญาณเอาว่ามันสิเป็นจังใดอาจารย์ใดเป็นจังใดก็นำไปเปรียบเทียบกันเนาะอาจารย์เนาะอันนี้ก็ได้
ครับครับครับอืม
อยู่ที่ดวงเด้ออาจารย์เพิ่นก็ให้เป็นแค่แนวทางให้มีสติในการเล่น
ครับ
สำหรับผู้ใดที่อยากได้ทางเมียงนอกกะทางพุ่นละทางเมียงลาวคือว่าทางพุ่นกะ หาอาจารย์โดยตรงเพราะภาษาวรรณาบ่เฮ็ดทางนี้นะเฮ็ดแต่ไทย
ก็ได้เฮ็ดให้หมดแล้วนี่เฮ็ดไว้แล้วนี่ของ
อาจารย์เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วแต่ว่า
ลาวพัฒนาก็นี่
ลาวพัฒนา
ลาวพัฒนา
ลาวพัฒนาเนี่ยอันนี้เนี่ยทางพุ่นละ
มื้อนี้ละมื้อนี้กับห้าน้อยพร้อมเออ
แม่นบ่ สายใหม่อีกแล้วอาจารย์ค่ะสายใหม่อีกแล้วมื้อนี้ รับสายบ่ไหวจ้ะกะนั่นละกะฝากไว้เนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางเด้อพี่น้องจ้าเนาะ
ครับครับครับ
อาจารย์จ้าเอาสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณอาจารย์จ้าสวัสดีค่ะอยู่ดีสำบายเด้อ
ครับผม